สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <laughs> ต๋อนนี้ 6 โมงป๋ายแล้วเจ้า วันนี้บ่ได้เยียะของกิ๋น กิ๋นของกิ๋นขี้เก่า น้องปิ้นก็ตื่นมากิ๋นข้าวแล้ว ปิ๊กบ้านแล้วเจ้า เจ้าป้าก็เลยได้มาละ วันนี้เอาหลังอัน 8 ศอก ต๋า 2 เซนเกิ่ง มาลงขัวบน ขัวบ้านถ้ำเจ้า มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าจะได้ก่อเจ้า มันหมานเจ้า <laughs> ปลาแว่นสองตั๋วเจ้า คือแบบว่าสภาพย่ำแย่เจ้า โอ๊ย ปลาตะเพียนทรายติดปู้นตั๋วเจ้า <coughs> จะได้ก่อเจ้า <laughs> ลุ้น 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 ลุ้นนี่กา ป๋ายังเป๋นอย่างตี้เขียมมากเลยเจ้า คือแบบว่าต้องลุ้นตลอดเจ้า คือบ่มีหื้อได้ลุ้นเลย โอ๊ย ขามปุ้นแหมละเจ้า ตั๋วใหญ่ เอาหลังเกาะพุ้นเจ้า จะได้ก่อเจ้า <laughs> ตั๋วใหญ่อะเจ้า เดี๋ยวเจ้าตั๋วเดียว <laughs> ได้ก่อเจ้า <laughs> เออ ลุ้นเจ้าลุ้น โอ้ย บ่ดิ้นเจ้าตั๋วนี้ อุ๊ย อุ๊ย ป๋าหยังเจ้า ดิ้นยึงๆ ยังๆ ป๋าจ้างย่ำเจ้า เจ้าป้าก็นึกว่าป๋าตั๋วใหญ่ ป๋าจ้างย่ำเจ้า ดิ้นจ๋ำนี่มันไหมบางเจ้า มันดิ้นแล้วมันเหมือนกับป๋าตั๋วใหญ่ ป๋าแว่นเจ้า <laughs> ไปตางใดก็ได้เจ้า ย้ายตางใดก็ได้ มันตึงมีป๋าเลยเจ้า สงสัยจะได้กับป๋าแว่นเจ้า <laughs> ขนาดป๋าแว่นยังบ่ค่อยเข้าเลยเจ้า มันมีแต๊ๆ แล้วเจ้า กูแต่นี่ป๋าแว่นนี่ โอ้ย ขำจ๋ำนี่ไปปุ๊กไปคว้า โอ้ ป๋าตะเพียนทรายติดสามตั๋วเจ้า ติดมะนงมะนางอย่างเจ้า มาเจ้า หัวปุดแล้วนะ เอาออกยากยากเจ้า แล้วอันนี้ก็หวันยังได้บ่ฮู้เจ้า หวันยังได้ก็บ่เตื้อ ต๋ายไปปู๊นนะ หัวปุดหัววาไปปู๊นนะ ขอสุมาเต๊อะเจ้า นึ่งตั๋วเจ้า จะมีมาเอี้ยเจ้า <laughs> เข้าแต่ตั๋ว แต่ตั๋ว ก็ยังดีละเจ้า ดีตี้ยกมาแซวแซว ยกแต่ปลาอิดละเจ้า ไม่มีป๋าเลย <laughs> ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ขอบอกว่าน้ำนิ่มขนาดเลยเจ้า เพราะว่าเขาปิดฝาย เดี๋ยวนี้ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยเจ้า ป๋าจ๊างย่ามเจ้า ดิ้นหย่อนๆ แยนๆ ตั๋วก็บ่ใหญ่อะเจ้า สมัยแต่ก่อนน่ะ ตั๋วเต้าฝ่ามือ ฝ่ามือเจ้า ป๋าจ๊างย่าม เดี๋ยวนี้ก๋ายเป๋นตั๋วน้อยตั๋วนิด มันใหญ่ตันคนเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าหยังเจ้า ป๋าสะไต ตั๋วแรกป๋าสะไตเจ้า ตั้งแต่มานี่บ่หันเลย ก่ำลังหันบ่าเดี่ยวเนี่ยเจ้า จะบ่มีก๋านเต้นสดๆ เลยเจ้า <laughs> คือป๋าหายแซบหมด ป๋าตะเพียนทรายเจ้า มีปูมีป๋าหยังเลยเจ้า จะมืดแล้วเจ้า ต๋อนนี้ก็ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า <laughs> หนึ่งตั๋ว ตั๋วน้อยเดียวเจ้า มืดแล้วเจ้า มืดแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า ป๋าหยัง อ๋อ ป๋าเหี่ยวบงเจ้า กับป๋าตะเพียนทราย ดิ้นยังกับป๋าตั๋วเต้าแขนเจ้า โอ้ ป๋าเหี่ยวบงแหมละเจ้า มาต๋อนค่ำ ป๋าเหี่ยวบง ป๋าหยัง ป๋าหวานเจ้า มืดแล้ว ยุงเริ่มนักแล้วเจ้า โอเคเจ้า <laughs> เอาคลิปสั้นๆ ไปก่อน มันยกจะใดมันก็ตึงบ่เข้าเจ้า น้ำก็นิ่ม เพราะเขาปิดฝายหมด มันกักป๋าไว้เป๋นช่วงเป๋นช่วงอะเจ้า ป๋ามันเลยได้วิ่งได้หยัง มันก็เลยบ่ค่อยมีป๋า อันนี้ก็บรรยากาศต๋อนมืดเจ้า ต๋อนนี้ก็ทุ่มป๋ายเกือบ 2 ทุ่มแล้วเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศ อากาศก็มืด ยุงก็นักเจ้า แล้วก็อัน ยุงฮ้องโซโซโซเจ้าต๋อนนี้ <laughs> โอเคเจ้า เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ ฟั่งก้ายกั๋นเต๊อะนะเจ้า ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้แบบว่าแย่ขนาดเลยเจ้า เพราะว่าฝนบ่ตกเลย โอเคเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้ากั๋นเจ้า เร็วหน่อยนึ่งเจ้า ข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดัง เดี๋ยวเสียงดนตรีเข้าเจ้า นี่เจ้า <laughs> ได้สักขีดสองขีดเหมือนเดิมเจ้า ป๋าก็งามอยู่ โอเคเจ้า ฟั่งเบื่อกั๋นเต๊อะนะเจ้า <laughs> ช่วงนี้ป๋าบ่ค่อยมีแล้วเจ้า ป๋าก็ได้อยู่หน้อยนึ่งเจ้า นี่เจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามฮับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด วันนี้ลายาวบ่ได้เจ้า ข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดัง เดี๋ยวจะอันเข้ามาในกล้องแล้วเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เจ้า ฟั่งเบื่อกั๋นเต๊อะนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย